สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคุณบีมรีโนเวทขายบ้านมือสองฝั่งธนนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้มาพบกับอาคารพาณิชย์นะครับสุดคุ้มนะครับนะทำโรงงานก็ได้ทำโกดังก็ดีนะครับนะที่โซนกระทุ่มแบนนะครับนะที่โซนกระทุ่มแบนนะครับนะบอกเลยนะครับผมตึกนี้นะครับสุดคุ้มมากนะครับนะพื้นที่40ตารางวากันเลยทีเดียวนะครับนะทั้งตึกนะครับนะทั้งหมด3ชั้นนะครับ3ชั้นสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาด้วยนะครับนะ อ้าวเดี๋ยวเรียกเพื่อนๆพี่ๆนิดนึงนะครับนะตอนนี้ก็มาพบกันนะครับช่วงเย็น 18:06 น.นะพี่นะสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับนะ <laughs> อ้าวขออนุญาตแทรกก่อนเด้อขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับนะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับนะเรียกเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาชมกันนะครับนะสำหรับอาคารพาณิชย์นะครับ3ชั้นของเรานะพี่นะ จากข้าวเด้อนะครับผม <laughs> ก็ใครมองหานะครับเป็นเขาเรียกว่าอยากทำการค้านะครับอยากทำโรงงานโกดังอยากทำการค้าขายครับที่มีพื้นที่เยอะๆแล้วก็ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาครับตามสไตล์คุณบีมคือเก่านะครับนะก็ลองมาดูตึกนี้กันดูนะครับนะเพราะว่าราคาย่อมเยานะครับราคาย่อมเยาตามเคยนะครับนะแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวจะเข้าเด้อนะครับผมขอแชร์ก่อนเด้อนะครับ <laughs> สวัสดีพี่โอ้ยวันนี้นะครับพี่ สุนทรเข้ามารับส้มแล้วนะครับนะใครที่ชอบแนวเป็นอาคารพาณิชย์นะครับนะมีพื้นที่กว้างๆพื้นที่เยอะๆนะครับนะลองมาดูตรงนี้กันนะครับนะอ่ะแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ <laughs> พี่เข้ามาทักทายกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับนะสวัสดีพี่เดือนนะครับพี่เดือนนะครับนะ ใครอยากทำโรงงานโกดังนะครับนะพร้อมทั้งอยู่อาศัยนะครับที่นี่ห้องเยอะมากนะครับนะนับรวมๆนะครับประมาณ6ห้องกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะเดี๋ยวบีมใกล้จะพูดแล้วเด้อ <laughs> เข้ามาก็ทักทายบีมได้นะครับสวัสดีพี่เลิฟแคทด้วยนะครับนะวันนี้พี่เลิฟแคทก็มาทัน พอดีทันไลฟ์สดพอดีใช่ไหมพี่ <laughs> คิดถึงมากเลยนะครับนะ อ่ะ ตรงนี้นะอาจจะพอแล้วเนาะ จะพอแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีพี่ทุกท่านด้วยนะครับนะ โอเคนะครับผมแชร์เท่านี้แล้วกันนะครับนะสวัสดีทั้ง500ล้านท่านที่เข้ามานะครับวันนี้ก็เป็นเวลา 18:08 น.นะครับพี่นะเช็คเสียงแป๊บเด้อ จะพอแล้วนะครับโอเคโอ้จะพอแล้วพันวะ <laughs> โอเคภาพชัดเสียงชัดนะครับนะก็วันนี้นะพามายามค่ำนะครับไม่ใช่ยามค่ำเลยยามเย็นนะพี่นะแม่กลัวฝนจะตกแย่เลยนะครับนะวันนี้สวัสดีพี่ต้นเลดเดวิลด้วยนะครับนะก็พามาดูตึกนะน้องเขียวนะครับนะตอนนี้น้องเขียวนะครับอยู่ข้างหลังบีมแล้วนะครับนะ พี่เลิฟแคทถามว่าที่ไหนครับ อยู่โซนกระทุ่มแบนนะครับนะอยู่ถนนเศรษฐกิจนะครับถนนเศรษฐกิจนะ ตึกเรานะครับนะห่างถนนเพียงแค่80เมตรนะครับห่างถนนเศรษฐกิจเพียงแค่80เมตรแล้วก็มี ปั๊มพีทีอยู่ตรงข้ามซอยเข้าตึกด้วยนะครับนะก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตึกกันจ้า
ตอนนี้บีมก็อยู่หน้าอาคารพาณิชย์แห่งนี้แล้วนะครับนะตึกของเรานะครับเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นนะครับนะตีทะลุนะครับเป็นแบบตีทะลุนะครับนะตึกเราเหมาะกับอะไรนะครับนะเหมาะกับคนที่ต้องการทำโรงงานโกดังนะครับหรือจะอยู่อาศัยนะครับต้องการราคาย่อมเยาแล้วก็เป็นอาคารเขาเรียกว่าอาคารพาณิชย์ที่ตีทะลุกันนะครับได้ห้องใหญ่มากนะครับได้ห้องใหญ่มากจริงๆนะครับแล้วก็ราคาคุ้มค่าเนาะ จะให้ดูถนนหนทางนิดนึงนะครับนะตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ถนนเขาเรียกว่าถนนเศรษฐกิจนะครับถนนเศรษฐกิจนะตรงข้าม ซอยเข้าอาคารพาณิชย์เรานะครับจะมีปั๊ม PT อยู่ตรงข้ามเลยนะครับนะก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของทำเลนะครับเพราะว่าทำเลค่อนข้างดีห่างถนนแค่80 เมตรเท่านั้นนะครับเนี่ยตรงนี้นะ ถนนเรานะครับ2เลนถนนกว้างนะครับนะใครที่ต้องการ มีรถใหญ่มาเลย6ล้ออะไรมาก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องไม่น่าจะเป็นปัญหานะพี่นะเพราะว่าถนนกว้างนะครับถนนค่อนข้างใหญ่นะครับนะ อ่ะส่วนรถ10ล้อ <laughs> เข้ามาได้ไหมเดี๋ยวบีมาเช็คให้อีกทีนะครับนะอ่ะต่อมานะครับเราไปดูที่ตึกกันบ้างนะครับนะตึกของเราสีเขียวสดใสนะครับนะ <laughs> ใครที่ชอบสีเขียวเหนียวซับเนาะก็เหมาะกับคนที่ทำงานทำธุรกิจค้าขายนะครับจะทำโกดังแฟดจะทำโกดัง J&T นู่นนี่นั่นนะครับนะก็เหมาะนะครับนะสำหรับคุณพี่ที่ต้องการทำโรงงานโกดังและอยู่อาศัยในตัวนะครับนะในนี้ก็หาของกินง่ายนะครับอยู่ใกล้ตลาดกระทุ่มแบนอยู่ใกล้โลตัสกระทุ่มแบนนะครับอยู่ใกล้โกลบอลเฮาส์นะครับนะแถวนี้นะ ต่อมานะครับนะเราพูดกันเลยนะครับก็คือตึกเรานะครับตึกเราเนี่ย40 ตารางวาก็คือแบ่งนะครับห้องขวาก็20 วาห้องซ้ายก็20 วานะครับรวมกันเป็น40 ตารางวาสวัสดีพี่ยุ้ยแซ่จางสวัสดีพี่อาทิตย์สวัสดีพี่นันทการด้วยนะครับนะ บ้านเรานะครับนะก็มีการถมสูงขึ้นมากว่าบ้านอื่นนะครับนะทำสูงนะครับพื้นที่เนี่ยบริเวณหน้าบ้านเนี่ยทำเนินขึ้นมาสูงมากๆนะครับนะสูงกว่าบ้านอื่นค่อนข้างหลายสิบเซนนะพี่นะอันนี้ให้พี่ดูก่อนนะครับเรื่องของทางขึ้นบ้านนะครับฉะนั้นเรื่องของน้ำท่วมน้ำอย่างนะครับผมก็อาจจะยากหน่อยนะเพราะว่าบ้านเราค่อนข้าง ทำขึ้นสูงยกขึ้นสูงนะครับนะ แล้วคนนี้ตรงนี้นะครับผมก็เทปูนเทคอนกรีตนะครับให้คุณพี่เนี่ย เพิ่งเทได้ไม่นานนะครับนะเพิ่งเทได้ไม่นานนะ เดี๋ยวบีมให้ดูตัวอย่างนะครับหน้าบ้านของเพื่อนบ้านอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ คือต่างกัน นะครับระยะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะพี่นะพี่ก็เห็นนี่ บอเดโมเด้อนะครับผมเทขึ้นมาค่อนข้างหนากว่าชาวบ้านชาวเมืองนะครับนะสวัสดีพี่เดือนพี่เอกชูกาก้าด้วยนะครับนะรอบนี้มาเป็นรอบของผู้ที่ทำกิจการค้าขายด้วยนะครับกิจการค้าขายทำ โกดังโรงงานด้วยนะครับนะอ่ะ ต่อมานะครับก็อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับโล่งๆตรงนี้นะก็ที่จริงพี่สามารถที่จะปล่อยเช่าได้นะครับนะจุดที่พี่ไม่ได้ใช้อาจจะให้ คนมาเช่าก็ได้นะครับบริเวณห้องข้างล่างเนาะแล้วแต่คุณพี่จะจัดการเลยนะครับเพราะว่ามันแบ่งเป็น2ห้องอย่างนี้นะครับนะแบ่งเป็น2ห้องไม่ได้แบบตรงบริเวณนี้ไม่ได้ตีทะลุนะครับตรงบริเวณนี้ไม่ได้ตีทะลุนะครับอันนี้ก็เป็นห้องกระจกนะก็เป็นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวบีมจะพาเดินดูเอาตรงไหนก่อนดีนะครับเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับบริเวณห้องนี้จะมีการทาสีปรับปรุงนะครับพอสมควรส่วนคานก็เป็นคานปูนนะครับแต่ไม่ได้ทาสีเนาะก็สภาพค่อนข้างดีนะครับห้องก็เป็นห้องกระจกนะห้องกระจกแบบบานเลื่อนแบบนี้นะครับพี่นะเผื่อพี่จะทำการค้าขาย นะครับก็สามารถที่ทำได้บางคนทำโรงงานเย็บผ้ายับวะ โรงงานเย็บผ้านะครับบางคนทำโรงงานอะไรล่ะนะโรงอะไรไม่รู้ <laughs> เยอะแยะมากมายนะครับโรงพิมพ์ก็เหมาะนะครับด้านซ้ายวางเครื่องจักรด้านขวาเป็นออฟฟิศนะครับก็ค่อนข้างเหมาะเดี๋ยว ให้ดูก่อนนะครับนะใครทำโรงพิมพ์นะครับก็เหมาะแล้วอยู่ได้ยาวๆนะครับเพราะว่ากว้างมากนะครับตึกนี้กว้างมากๆนะ ต่อมานะครับ ให้ดูข้างในต่อมา <laughs> สวัสดีพี่นฤทธิ์ด้วยนะครับนะด้านในนะครับนะด้านในเนี่ยก็จะ เป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องแบบนี้นะครับสภาพโอเคนะครับแต่ฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับก็เป็นห้องกระจกแบบนี้ประตูม้วนนะพี่นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาดูต่อไปนะครับ <laughs> ก็มีการกั้นห้องนะครับเป็นกระจก บานอลูมิเนียมหมดเลยนะครับเป็นบานเลื่อนนะแล้วก็มีห้องน้ำอยู่1จุดนะครับบริเวณนี้นะ แต่คุณพี่ต้องปรับปรุงห้องน้ำนะครับเพราะห้องน้ำยังเป็นแบบส้วมนั่งยองอยู่เลย <laughs> คุณพี่ต้องปรับปรุงห้องน้ำนิดนึงครับแต่ห้องน้ำโดยรวมก็คือกว้างนะครับ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะกว้างเลยนะครับนะ ที่จริงเนาะ สามารถแบ่งห้องน้ำเป็น2จุดได้เลยนะเนี่ยเนาะ อาจจะแบบปิดไม่ได้ป่าวะไม่ได้ เพราะว่ามันติดบันไดเนาะติดบันไดตรงนี้ ห้องน้ำ ถ้าแบบไว้แบบ ที่จริงถ้าอำดีๆอาจจะทำเป็น2ห้องได้นะครับเพราะว่าห้องน้ำมันยาวมากเลยครับนะอาจจะทำประตูไว้อย่างเงี้ยจุดหนึ่งนะครับตรงนี้จุดหนึ่งตรงริมจุดหนึ่งหรืออะไรยังไงนะครับนะก็เดี๋ยวต้องให้ช่างมาดูนะครับนะแต่โดยรวมห้องน้ำก็จะเป็นยาวๆประมาณนี้นะครับนะ เพราะว่าจุดหนึ่งนะครับตึกเรานะครับมีห้องน้ำห้องเดียวด้วยนะครับอันนี้ก็คือจุดที่จะบอกกันแหละนะครับมีห้องน้ำห้องเดียวนะครับนะ ฉะนั้นก็อาจจะต้อง มีการทำห้องน้ำเพิ่มขึ้นมานะครับนะบริเวณจุดไหนสักที่หนึ่งนะครับนะอันนี้ก็เป็นบริเวณบันไดอะเนาะ บันไดขึ้นนะครับจะขึ้นได้ทางเดียวนะครับส่วนห้องด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นที่ว่าบีมส่องไปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น เป็นห้องโถงโล่งๆแบบนี้อาจจะปล่อยเช่าหรืออาจจะคุณพี่อาจจะไว้ทำงานอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับนะ แต่โดยรวมแล้วคุณพี่ ก็ได้ตึกที่ราคาไม่แพงแน่นอนเนาะ <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับนะโล่งๆอย่างนี้นะครับไฟเขาเสียนะครับนะ ต่อมานะครับผมอันนี้คือบริเวณต่อเติมนะครับข้อดีของเขาก็คือเขามีการต่อเติมด้านหลังนะครับปูกระเบื้องหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนโรงงานเก่านั่นแหละครับนะแต่ว่าพื้นเป็นพื้นกระเบื้องนะครับมีการต่อไฟเดินไฟเอาไว้นะครับเผื่อคุณพี่คนไหนอยากจะทำโรงงานอยากจะทำโกดัง ก็สามารถที่จะทำได้เพราะต่อเติมเต็มเลยนะครับหน้าหลังนี้แต่จะมีพื้นที่นะครับพื้นที่ด้านหลังนะครับเหลือไว้นิดนึงนะครับน่าจะมีประมาณ เมตรหนึ่ง น่าจะมีประมาณเมตรหนึ่งเนาะคร่าวๆนะครับก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นยาวๆอย่างนี้เนาะ นี่นะครับนะ คือถ้าคุณพี่มาซื้อก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งตีทะลุเองอะเนาะเพราะตรงนี้ตีทะลุให้คุณพี่หมดแล้วนะครับนะ <laughs> ตีทะลุจนกว้างใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยนะหลังคาทำแล้วนะครับนะ ก็สามารถทำเป็นโรงงานโกดังได้เลยนะครับนะ ใครจะทำธุรกิจการค้าเนาะก็อยู่บ้านด้วยอยู่อาศัยได้ด้วยนะครับทำการค้าก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวบีมจะพาทุกท่านนะครับไปดูชั้น2กันนะครับ สวัสดีพี่ปาด้วยพี่พานุวัฒน์พี่สกลด้วยนะครับพี่ตา ทิตาพานะครับนะ เดี๋ยวไปดูชั้น2กันนะครับเป็นจังไดนะครับ <laughs> ก็จะเป็นที่โล่งๆอย่างนี้นะครับนะพื้นปูนเป็นปูนขัดมัน ใหญ่ๆโล่งๆกว้างๆนะครับนะ2คูหานะแต่ไม่ใช่จบแค่นี้นะครับนะเดี๋ยวจะพาไปดู มีห้องด้วยนะครับมีห้องบริเวณนี้นะครับพี่นะ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะที่คุณพี่ที่จริงสามารถที่จะซอยได้ เผื่อคุณพี่จะทำหอพักหรือไปทำอะไรอ่ะ ทำงานทำอะไรที่ต้องการซอยห้องแต่หอพักต้องพี่ต้องทำห้องน้ำเยอะเนาะ พี่ต้องทำห้องน้ำเพิ่มนะคะเพราะว่าไม่ไหว ห้องน้ำเดียวไม่ไหวพี่ต้องทำห้องน้ำเพิ่มนะแต่ถ้าพี่จะทำงานนะครับก็อาจจะเติมห้องน้ำอีกสักห้องหนึ่งนะในตึกก็คือพี่สามารถที่จะกั้นได้ นะครับพี่ตรงนี้นะครับกั้นแล้วก็พี่ก็ไปเปิดประตู ทำประตูออกนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับสักจุดหนึ่ง อาจจะริมสุดเลยก็ได้นะครับนะคุณพี่ก็จะได้2ห้อง แต่บางคนบอกว่าฉันอยากได้ห้องใหญ่นะครับพี่ก็ไม่ต้องไปปิดมันนะครับนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับพี่ก็ไม่ต้องไปปิดมันแต่พี่ต้องการห้องใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> ต่อมานะครับผม ก็มีทั้งห้องโถงใหญ่นะครับห้องก็ใหญ่นะเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบนกันบ้างนะครับนะก็มีอีกชั้นหนึ่งนะครับห้องของเรา3ชั้นแล้วก็มีดาดฟ้ากันพี่กินหมูกระทะด้วยนะครับนะอ่ะต่อมานะครับจะไปดูสั้นบนกันนะครับเป็นจังไดนะครับ ชั้นบนนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่เขากั้นนะครับแต่เขากั้น อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ พื้นปูนเป็นปูนขัดมันคือเก่านะครับ กระจกหน้าต่าง บานฟิกกับบานเกตนะครับ บานฟิกกับบานเกตนะ แล้วก็ห้องต่อเติม ไม่ใช่ต่อเติมกั้นนะครับ กั้นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ผนังเบาโครงไม้นะครับ ผนังเบาโครงไม้ นะ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับผมถ้าใครซื้อไปก็จะแนะนำเรื่องของ ช่างที่ทำเรื่องปลวกนะครับนะสำหรับบ้านที่มีไม้เป็นส่วนประกอบเราก็แนะนำเรื่องปลวกไปด้วยนะครับกันไว้นะครับอ่ะ นี่คือกั้นเป็นห้องเรียบร้อยแล้วนะครับนะตรงนี้ อันนี้ห้องที่หนึ่งแล้วก็มีระเบียงนะครับ จะให้ดูระเบียงนิดนึงนะครับนะสวัสดีพี่เกาหลีด้วยนะครับนะพี่ชื่อเกาหลีมาเลย <laughs> ต่อมานะครับผมก็มีระเบียงนะครับ ก็มีระเบียงตรงนี้นะครับนะพี่เอกนะ พี่เอกชูกาก้านะครับนะก็มีระเบียงแบบนี้นะครับนะเผื่อคุณพี่จะตากผ้าตากผ่อนระเบียงนี้พี่สามารถเปิดออกไปได้ด้วยนะครับ เปิดให้ดูเป็นขวัญตานะครับ สามารถเปิดออกไปได้นะครับนะแต่ห้ามกระโดดลงไปนะครับ วันนี้ไม่รีวิวกระโดดให้ดูนะครับนะ <laughs> อ่ะปิดคือเก่านะครับผม ก็ไม่ใช่แบบเหล็กดัดที่แบบว่าเปิดไม่ได้เลยเนาะอันนี้มันก็ยังเปิดได้นะครับนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะสำหรับ ระเบียงนะครับระเบียงจังสี่เด้อนะครับอ้าว ต่อมานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเป็นห้องทางด้านนู้นบ้างนะครับนะ นี่ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ มีระเบียงเนาะ ลักษณะคล้ายๆกันเลยอะครับโครงก็โครงไม้กั้นเป็นโครงไม้อะเนาะ พื้นก็พื้นปูนขัดมันนะครับ คือเก่านะครับนะ ระเบียงก็คือเก่า ระเบียงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับ ระเบียงนะครับนะ จังสี่เด้อนะครับ <laughs> เหมาะกับคนทำโรงพิมพ์นะเหมาะกับคนที่จะทำโรงกลึงโรงพิมพ์โรงงานโกดังเก็บของนะครับ แล้วราคาแบบ ย่อมเยานะครับนะตีทะลุใหญ่มากนะครับ40 วาเลยนะครับสวัสดีพี่กุ๊กไก่ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเฮ้านะครับจะพาดูนะครับผม ข้างบนนะครับเป็นดาดฟ้านะคุณพี่สามารถที่จะกินหมูกระทะได้นะครับแล้วที่ชมก็คือบันไดใหญ่นะครับบันไดค่อนข้างกว้างแล้วใหญ่เลยนะครับเวลาคุณพี่ทำงานเนี่ย พนักงานเดินกันหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดินสบายนะครับเผื่อยกของยกลังขึ้นตึกนะครับนะ ตรงนี้ก็จะมีอย่างกระบอกหูนะ เก็บของ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูนะครับดาดฟ้ากันบ้างนะครับดาดฟ้าคุณพี่ถามว่ารอยอะไรเนี่ย วีนอมหรือเปล่าสไปเดอร์แมนมาลอกคราบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับพี่นะ มันคือนะครับเขายาไว้นะครับรอยบริเวณที่น้ำจะรั่วซึมลงไปเนาะเขาก็ยาไว้ครับบริเวณรอยแตกร้าวนะครับนะ ก็ไม่ให้มันรั่วมันซึมอ่ะนะ ประมาณนี้ <laughs> เสาเนี่ยที่จริง เขามีเสาเผื่อไว้ นะครับคุณพี่สามารถที่จะทำชั้นที่4ได้นะครับ เสาเนี่ยเผื่อไว้เนี่ยสามารถทำชั้นที่4เห็นไหมเห็นข้างๆไหมครับข้างๆก็ทำชั้นที่4นะเผื่อคุณพี่ต้องการทำเนาะเหมือนหลังอื่นเขาก็จะทำแบบว่าหลังคาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับนะถ้าใครแบบว่าอยากจะทำชั้นบนนะครับก็สามารถทำต่อได้ นะทำต่อได้เลยนะครับนะมีเสารองรับนะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะครับหลังคาเมทัลชีททั้งหมดก็คือเป็นบริเวณที่เราต่อเติมขึ้นมานะครับเป็นห้องนะปกตินะครับมันก็จะไม่มีอะไรมันก็จะโล่งๆอย่างนี้ครับคุณพี่นะฮะ คุณพี่ดูนะครับบ้านข้างๆนะครับ บ้านข้างๆก็จะโล่งไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับนะแต่ของเราก็คือต่อเติมให้คุณพี่เต็มหมดแล้วนะครับตรงนี้นะ คุณพี่ก็สามารถที่จะทำงานทำอะไรได้เลยนะครับมาห้องข้างล่างใหญ่มากนะครับนะ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวบีมจะพาไปดูนะครับบริเวณหน้าถนนนะ ตรงทะเบียง <laughs> ตรงระเบียงมีหน้าถนนด้วยตรงนี้เขาเหมือนทำอะไรอะ ทำปลูกต้นไม้เหรอเนาะ มีสลงสแลนนะครับ อ่ะเนี่ยครับแป๊บเดียวนะครับถึงถนนใหญ่ข้างหน้าเรานะครับที่เห็นตรงนี้นะครับผม คือปั๊ม PT นะครับคือปั๊ม PT นะคือปั๊ม PT เลยนะครับคุณพี่สบายๆนะครับออกจากบ้านมาคือเติมน้ำมันได้ทันทีนะครับ <laughs> 80 เมตรเท่านั้นนะครับถึงถนนใหญ่เศรษฐกิจนะครับนะสามารถทะลุออกได้หลายทางนะครับถนนพุทธสาครถนนเพชรเกษมนะครับสามารถเดินทางได้หลายทางนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะพี่ <laughs> อ้าว โอเคเดี๋ยวบีมไปพูดถึงราคากันบ้างนะครับนะ <laughs> พูดถึงราคากันบ้างนะครับสำหรับอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับนะ2คูหาตีทะลุกันนะครับเท่าไหร่ดี ถามพาม <laughs> ปิดประตูก่อน อ้าวนะครับ ปิดไปเลยทีเดียวพี่ ปิดไปเลยจ้า นะ <laughs> อ๋อก็บีมคิดว่านะครับบีมคิดว่าเนาะ ที่เนี่ยมีห้องถึง1 2 3 4นะครับ4ห้องแล้วรวมอีกข้างหน้าอีกนะครับอีก2คูหาก็อย่างละห้องก็น่าจะมีประมาณ6ห้อง คุณพี่ไอตรงข้างหน้าสามารถแบ่งเช่าได้นะครับถ้าคุณพี่ใช้ไม่หมด เนาะสามารถแบ่งเช่าได้สักห้องหนึ่งนะ ส่วนห้องน้ำนะครับบีมคิดว่าถ้าอยู่กันเยอะ เนาะถ้าอยู่กันแบบพอสมควรก็ควรจะทำห้องน้ำอีกอันนึงนะครับก็จะ cover ห้องน้ำอีกสักอันสองอันเนาะแต่อย่างน้อยก็ต้องมีสองห้องอ่ะเนาะทั้งตึกอ่ะเนาะ จะมีห้องน้ำห้องเดียวน่า จะน้อยเกินไปนะครับนะ เดี๋ยวจะบีมจะพูดถึงเรื่องราคาหน้าตึกนะครับพี่นะสวัสดีพี่ BBC ด้วยนะครับนะวันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นโกดังนะครับเป็นโกดังโรงงานนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปฟังราคากันนะครับหยิบกระดิ่งแป๊บ อ้าวมาแล้วจ้านะครับ <laughs> อาคารพาณิชย์2คูหาเรานะครับนะที่โซนกระทุ่มแบนนะครับนะห่างถนนเศรษฐกิจนะครับเพียง80เมตรเท่านั้นนะครับนะเป็นอาคารพาณิชย์2คูหา40ตารางวาครับหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะก็คือเหมาะสำหรับการทำการค้านะครับการค้าการขายโกดังโรงงานได้หมดนะครับพื้นที่กว้างมากต่อเติมเต็มนะครับห้องเยอะนะ ก็ <laughs> ตรงนี้อยู่ใกล้อะไรนะครับใกล้ตลาดกระทุ่มแบนใกล้โลตัสกระทุ่มแบนนะครับนะใกล้โกลบอลเฮาส์นะครับปั๊ม PT นะอยู่ตรงข้ามเองนะครับนะถ้าปั๊ม PT มาตั้งตรงข้ามแสดงว่าทำเลเราก็ใช้ได้เลยนะครับทำเลเราค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับเพราะปั๊มมาตั้งอยู่ตรงข้ามนะแล้วก็สะดวกสบายนะครับมีทั้งห้างมีทั้งอะไรหลายๆอย่างนะพี่นะ โอเคพูดถึงราคากันบ้างนะครับนะสำหรับราคานะครับผมอาคารพาณิชย์2คูหานี้40 วา ราคา <laughs> 3,290,000 บาทครับ ราคา 3,290,000 บาทครับ ก็คือ <laughs> อาคารพาณิชย์ของเรานะครับราคาแค่ 3,290,000 บาทนะครับน่าเป็นอาคารพาณิชย์2คูหาตีทะลุกันใหญ่มากนะครับ40 ตารางวาเหมาะกับคนที่ต้องการทำมาค้าขายทำโกดังโรงงานและพร้อมอยู่อาศัยด้วยนะครับหน้าตึกนี้นะครับอยู่ห่างถนนนะครับเพียง80 เมตรเท่านั้นเดี๋ยวบีมจะพาทุกท่านนะครับผมเดินไปเยี่ยมชม <laughs> ถนนกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับนะสวัสดียายนุชด้วยนะครับสวัสดีคุณพี่ยายนุชนะครับยายนุชนะครับพี่นบอะไรนะณพัสนันนะคะนะอ่ะเดี๋ยวบีมจะพาทุกท่านนะครับไปชม บรรยากาศนะครับนะบรรยากาศเป็นยังไงนะครับถนนทางหน้า บอกเลยนะครับเดินข้าวเดียวนะครับ เดินไม่กี่ก้าวคุณพี่นะถึงถนนใหญ่นะครับนะ ถนนใหญ่เรานะครับผมมีปั๊ม PT นะครับนะเห็นไหมเขียวมาแต่ไกลนะคะ ใครจะทำการค้านะครับนะส่วนใหญ่ลูกค้าบีมนะครับ บอกว่าคุณบีมมีอาคารพาณิชย์ไหมจะทำการค้านะ บีมเลยจะจัดหามาให้นะพี่นะ คุณพี่นะครับซื้อบ้านทั้งทีนะครับทำเงินได้ด้วยก็ดีนะครับนะ เพราะว่า จะได้มีทั้งอยู่อาศัยได้ด้วยนะครับ หาเงินได้ด้วยนะพี่นะใช่ไหมเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ก็ถ้าจะซื้อตึกทำเลค้าขายนะพี่เนาะ ในเรื่องของ ด้านหน้านะครับ <laughs> ด้านหน้านะก็จะถึงแล้วนะพี่นะใจเย็นนะครับใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเด้อนะครับ ด้านหน้าจะมีปั๊มพีทีอย่างนี้นะครับ นี่ปั๊มพีทีใหญ่มาก นะ ใหญ่โตมโหฬาร นี่อยู่หน้าหมู่บ้านเราเลยนะครับนะ ปั๊มแบบนี้นะครับถนน8เลนใช่ป่ะ1 2 3 4เลนนี่ป่ะ <laughs> ถนน4เลนนะครับแล้วตรงนี้คือ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับพี่ ไฟแดงที่ว่าเลี้ยวขวาไปอ้อมน้อยแต่ตรงไปไปกระทุ่มแบนนะครับไฟแดงนี้เลยนะพี่ ไฟแดงยอดนิยมนะตรงกระทุ่มแบน นะครับนะ อยู่ใกล้ไฟแดงเลยนะครับเลี้ยวขวาไปพี่จะเจอโลตัสกระทุ่มแบน นะโกลบอลเฮาส์นะแต่พี่ตรงไปทางนี้พี่ตรงไปทางนี้นะครับนะคุณพี่ก็จะเจอถ้าตรงไปเนี่ยจะเจอเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปถนนพุทธสาคร นะคะไปถนนพุทธสาครถนนเพชรเกษมนะ นี่นะครับผมทำเลแบบนี้ นะ สองตึกรวมกันนะครับ 3,290,000 บาทเท่านั้นนะครับนะ มีปั๊มด้วยมีปั๊มด้วย <laughs> PT นะครับนะ มีปั๊มนะครับก็ เป็นน้ำมันเนาะเป็นปั๊มน้ำมันเนาะไม่ใช่แก๊สเนาะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับมีหลายอย่าง <laughs> สวัสดีพี่น้อยๆด้วยนะครับนะ ก็ เขาเรียกว่าหมู่บ้านกระทุ่มแบนนะครับนะตัวมาม้าหายครับ เดี๋ยวคุณบีมเอามาม้ามาเติม <laughs> เข้ามานะครับเข้ามาก็ถนนกว้างนะครับถนนกว้างมากเลย2 เลน <coughs> 2ไปเนี่ยโหจอดรถสบายๆนะครับหน้าบ้านจอดรถได้ นะ จอดรถได้บ้านเราอะครับจอดรถได้2 คันนะครับหน้าตึก หรือใครอยากจะไปจอดข้างบนบ้านนะครับก็สามารถจอดได้เหมือนกันนะครับนะแถวนี้เขาทำอะไรนะครับก็เป็นงานเกี่ยวกับโกดังโรงงานนะครับนะส่วนใหญ่นะ เป็นแบบเกี่ยวกับโกดังโรงงานเลยนะ <laughs> ก็นี่แหละครับผม ทำเลเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบิมเดินแป๊บเดียวก็ถึงตึกครับตึกเรานะครับสีเขียวนะครับ2คูหาตรงนี้เลยนะครับ นะ บอกเลยนะครับคุณพี่ซื้อตึกละประมาณ 1.6 ล้าน นิดๆเองนะครับนะ ตึกหนึ่งนะครับถ้าหาร2ตกประมาณ 1.6 ล้าน นิดๆเองนะครับคุณพี่ถือว่าราคาดีมากคุ้มมากนะปกติเขาขายนะครับ4 ล้านอัพนะครับ4 ล้านอัพนะสำหรับ อาคารพาณิชย์ใหญ่ๆแบบนี้นะพี่นะถ้าเป็นคูหาคู่เนี่ยส่วนใหญ่ราคาจะเบิ้ลขึ้นไปเลยนะครับสวัสดีพี่พัด พระขมลนะครับสวัสดีพี่นิดบุญขาวด้วยนะครับนะสวัสดีพี่กิตด้วยนะครับพี่วิทย์เก่งการช่างนะครับนะก็บอกเลยว่าตึกนี้เหมาะกับพี่ช่างที่ต้องการสถานที่ทำงานนะครับทั้งโรงพิมพ์โรงงานโรงกลึงโรงเก่งเอ้ยไม่มี โรงนู่นโรงนี่นะครับได้หมดเลยนะครับนะเดี๋ยวพี่อยู่อาศัยได้ด้วยนะครับห้องก็เยอะนะห้องก็เยอะ ประมาณนี้นะครับสำหรับทำเลตึกของห้างนะครับ <laughs> ใครสนใจนะครับผมก็นัดชมได้เลยนะครับนะโทรหาบีมนะครับ095-164-9884นะครับหน้าบ้านคุ้มบ้านดีที่นี่ที่เดียวนะครับนะ ใครมาชมบ้านนะครับใครมาชมไลฟ์สดนี้นะครับก็ขอให้คุณพี่มีความสุขและเจริญยศเจริญศักดิ์เจริญภักดิ์เจริญผลเจริญคนเจริญงานเจริญการเจริญกิจนะครับก็ <laughs> ขอบคุณมากๆแล้วหวังว่าบีมจะได้ดูแลคุณพี่นะครับในการซื้อบ้านในโอกาสถัดไปนะครับพี่นะ ซื้อบ้านกับบีมสบายใจนะครับไม่มีนอกไม่มีในนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะก็ฝากไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับนะเผื่อใครอยากจะทำแบบสไตล์โรงงานโกดังนะครับ ที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะครับและก็อยู่ในทำเลที่ดีนะครับเดินทางสะดวกนะอยู่ใกล้ห้างใกล้โอ้ยหลายๆอย่างใกล้ห้างใกล้ตลาดนะครับนะเดินทางง่ายไม่ลึกนะถ้าอยู่ลึกบีมก็จะไม่เชียร์นะครับแต่อันนี้อยู่ไม่ลึกนะครับห่างจากถนนเศรษฐกิจแค่80 เมตรเท่านั้นนะครับพี่นะ ราคาถูกด้วยนะครับตกหลังละแค่1.6 ล้านนิดๆเองนะครับนะ ถูกมากนะครับเราตีทะลุหมดแล้วนะครับมีห้องด้วยนะครับนะ โอเคยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่มาชมไลฟ์สดกันในวันนี้นะครับหน้าก็ นัดชมโทรหาบีมได้ตลอดเลยนะครับนะใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเรื่องสินเชื่อยื่นกู้นู่นนั่นนี่นะครับนะอะไรที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับก็โทรหาบีมได้เลยนะครับ ฝากด้วยในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะสำหรับน้องเขียวตึกนี้นะครับนะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันไลฟ์สดหน้าสวัสดีครับ